ไฟเปิดปิดใต้เบาะจะวางขายเร็วๆนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าการเปิดปิดไฟใต้เบาะเป็นยังไงนะครับ ไฮไลท์มาดูครับ นี่ครับ นี่คือการสาธิตนะครับ เปิดปุ๊บ หน่วงเวลา เปิดไฟสว่างเหมือนเดิมนะครับ ปิดปุ๊บดับทันที เปิดปุ๊บไฟก็จะหน่วงแล้วก็เปิดนะครับ ปิดใต้เบาะ เปิดไฟใต้เบาะหน่วง เปิดสว่างขึ้นกว่าเดิมเอาใหม่ครับ ปิด เปิดหน่วงนิดนึง เปิด เห็นไหมครับ นี่ครับคือไฮไลท์ของกล่องไฟเปิดปิดไฟใต้เบาะนะครับ ดูนะครับ คาดว่าเร็วๆนี้จะออกมาวางจำหน่ายนะครับ เห็นไหมครับ สามารถ control ได้ด้วยว่าให้รีเลย์สั่งงาน หน่วงช้าหน่วงเร็วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟหน่วงเวลาใต้เก๋งนะครับ ขอบอกแต่เป็นโปรแกรมที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ โดยลิขสิทธิ์ของ GLP นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ชุดที่แล้วผมทำแค่เปิดอย่างเดียว แต่วันนี้ผมทำให้มีการหน่วงเวลาเป็นการไฮไลท์ ลูกเล่นเพิ่มขึ้นสำหรับรถที่สวยงามสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ต้องการอยากจะสัมผัสเรื่องระบบไฟนะครับ เห็นไหมครับ ปิดเปิดนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยว เดือนหน้า เดี๋ยวผมจะจัด วางจำหน่ายนะครับ โอเคสวัสดีครับ